มาเพิ่มรอยยิ้มกับคุณแม่สุดสตรองนะคะ อย่างแพท ณปภาค่ะ ที่ผ่านมาเรื่องราวดราม่าบอกเลยว่าเธอคนนี้เจอแบบหนักสุดๆนะคะที่เท่าที่ชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งจะมีได้
ค่ะ
แต่ว่าแฟนๆก็ยังส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องค่ะคุณ แต่ก็มีเหตุการณ์นะเธอเนี่ยสามารถที่จะเติมยิ้ม เติมความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองได้ทุกวันนะคะ ดูอย่างวันคล้ายวันเกิดของเธอเมื่อวานนี้ สิบหก กรกฎาคมค่ะ ก็อย่างที่ทราบว่าตอนนี้นะสาวแพทอ่ะเธอต้องเบรกรับภาระในการเลี้ยงดูน้องเรซซิ่งนะคะ ต้องแบกรับเลยค่ะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงลำพัง เนื่องจากสามีเบนซ์ เรซซิ่งนะคะศาลยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ แต่ดูสิคะคุณคะดูซะก่อนค่ะ เพื่อนพ้องญาติพี่น้องหลานๆค่ะ หอบเค้กร้องเพลง Happy Birthday อวยพรวันเกิดนะ
ค่ะ
ก็ว่าจังหวะเพลงมันออกจะช้าๆซะด้วยซ้ำค่ะ แต่ไว้สาวแพทของเรานี่ ถึงได้เต้นใหญ่
นี่ Happy Birthday แบบสามช่าเหรอคุณ
จัดเต็มขนาดนั้น เออนะคะคุณ
ฉันว่าเขาก็ร้องเพลงกันปกตินะ
ดิฉันคิดว่าเต้นขนาดนี้คิดว่า อี ดี เอ็ม จังหวะอี
เออ
ดี เอ็ม มาขนาดนั้นนะคะคุณอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปคุณแม่สุดสตรองเต้นสุดเหวี่ยงกันหน่อยค่ะ
ดูแม่สิลูก หนูดูแม่นะลูก
เขาเล่นกัน
ตกใจเล่นใหญ่มาก